อ่าก็สวัสดีครับ วันนี้เจอผมนะครับ X เก้า นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาทำครับ มาพาสอนควงมีดเล่นนะครับ อย่างนี้ประมาณนี้ งั้นมาสอนเลยครับ ดึกแล้ว เดี๋ยวข้างห้องว่า เอาด้ามมีดนะครับ ด้ามที่อยู่กับมีดปล่อยลง แล้วก็ตวัดขึ้น แล้วก็คราวนี้ก็หนีบลง แล้วก็ตีลง ก็ตีขึ้น นี่ ง่ายๆนะฮะ ส่วนเก็บมีดก็จับอย่างนี้ ตีลง แล้วก็ตีขึ้น แล้วก็มือก็แบอย่างนี้ มา ปั๊บ ก็ยังไงก็ขึ้นนะครับ เอามามามา เอาด้ามมีดลง ตีขึ้น จับ ดีด ปั๊บ ตีลง ตีขึ้น จับอย่างนี้ นี่ฮะ ง่ายๆครับ ครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ดึกแล้ว